เออ จังซี่ โอ้ย ถ่ายใหม่ค่ะ ตอนนั้นมันบ่ติดจ้ะ นี่เด้อค่ะเด้อ มาตากข้าว เกี่ยวข้าวเมื่อวานค่ะ แล้วก็ได้มาตากข้าว ถ่ายรูปให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ตากข้าวตากแดดเด้อค่ะมื้อนี้
บ่แม่นสิได้ 500 ทุกปุ๋ยของดอกว่า
ว้า
คนจะได้แค่เท่าใด 100
โอ้ย สิได้เท่าใดก็บ่ฮู้ละ
ได้หลายนาเนาะ เป็นเจ็ดแปดนาเนาะ
เจ็ดแปดนาอยู่ แต่ว่ามันก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเอาค่ะ สิบ่ค่อยงามปานใดจ้ะ นี่เด้อค่ะเด้อ ตากข้าวนี่ ตากข้าว วิธีตากข้าวเด้อ ตากให้แห้งไวก็คือ ตากบางๆ ค่ะ ตากบางๆ เขี่ยดุๆ จ้ะ มันก็สิแห้งไวจ้า ตากข้าว ตากข้าวมื้อนี้ ตากข้าว เทิงได้สนข้าวงัวเด้มื้อนี้ ได้ไปถ่ายรูปสนข้าวงัวให้เบิ่งอยู่เด้มื้อนี้ ตากข้าวจ้า ตากข้าวแล้ว ปีนี้ได้เกี่ยวข้าวแล้ว ติดต่อมาเลยเด้อ ไผสิเกี่ยวข้าว มีคนรับจ้างเกี่ยวข้าวอยู่เด้อจ้าเด้อ รับจ้างเกี่ยวข้าว รับจ้างเกี่ยวข้าว คนมีรับจ้างเกี่ยวข้าวสองคนเด้อค่ะเด้อ รถสองคัน จ้างเกี่ยวข้าวก็มีเด้อจ้าเด้อ เกี่ยวไปก่อน มันจั่งสิเป็นเม็ด บ่ต้องให้แสงแดดเด้อจ้าเด้อ บ่แสงแดดก็ได้ไวเด้อค่ะเด้อ นี่แหละค่ะ นี่ ตากแบบนี้แหละ ตากข้าวนี่ เออ ผ้าลานนี่แหละค่ะ ผ้าลาน ปีนี้
ลูกสาวข่อยว่าเดียวก็จะว่ามาตากข้าว
โอ้ย
ตากได้จังได๋ว่าเดียว
เขาบ่ฮู้เด้ เขาบ่ฮู้ เฮาซื้อเทื่อๆ เฮาใหญ่ ใหญ่กว่านี้เด้ หลาย กว้างกว่านี้เด้ ทีนี้ก็ที่เลิศบ่ซื้อ
นั่นซ้ำนี่
บ่
ตากข้าวได้บ่พอสองกระสอบ
เออ
ใส่สองกระสอบก็บ่
ตากข้าวแล้วค่ะ ปีนี้ตากข้าวแต่หัวปีเลยค่ะ
แพหนึ่งใส่ได้ 20 ถุงเนาะ แพหนึ่งใส่ได้แค่สองถุงก็ถุงเดียว ใส่ได้ถุงเดียว
โอ้ย
เดียวเพิ่นสั่งมา โอ้ย ไปละ มันบ่ฮู้เนาะ
เขาบ่ฮู้เนาะ เขาก็ได้ซ้ำนี่ ปีนี้เกี่ยวไว เนื่องจากมีข้าวมะลิน้อยอยู่นาหนึ่งจ้ะนี่ นาหนึ่งเลย
นาหนึ่ง
วันนี้ มื้อนี้เกี่ยวอีกนาหนึ่ง มื้อนี้เกี่ยวอีกนาหนึ่งจ้ะ มื้อวานก็เกี่ยวของบ่าวที่หมานนำเด้ นาหนึ่ง เดือนนี้ก็เกี่ยวข้าวได้ไวอีดอก มื้อหนึ่งก็เกี่ยวได้เป็น 10 ไร่ <coughs> จะแม่นเก่งแฮงคนเดือนนี้ <coughs> แต่กี้นะ ฮอดเดือนมกรากุมภายังเกี่ยวอยู่ ลูกไปโรงเรียนนี่ยังเกี่ยวข้าวอยู่
นี่เอารถลงเนาะ
เดี๋ยวนี้เอารถลงแล้วค่ะ เกี่ยวบ่ได้ก็ซื้อรถแล้วค่ะ ธ.ก.ส. แล้วปล่อยเงินมาให้ซื้อรถเกี่ยวเลยแล้วจ้ะ แค่แน่ ง่ายๆ ถ่ายหัวคลิปเด้อค่ะเด้อ ถ่ายรถมา <laughs> คลิปนำเด้อค่ะเด้อ นี่แหละค่ะ บางๆ มันนี่แหละค่ะ สิได้แห้งไว เพราะว่าอากาศ
ข้าวงาม
แห้งแฮง
เม็ดลางๆ เนี่ยนี่
กวาดกวาด เออ กวาดกวาดมา นี่แหละ สิได้เป็นเม็ดงามๆ เลย ข้าวนี่ไว้เขาปลูกนำได้นี่ ข้าว กข 15 นี่ เอาไว้เขาปลูกนำให้แห้งๆ เลย เขาปลูกนำ ผู้ลูกมาละ ยังถ่ายคลิปไม่เสร็จเลย <laughs> ว่างมื้อเช้าก็ลืม คิดนำบ่ทัน ใช่ เอาข้าวไปนำ เอาข้าวไปนำนี่ข้าว มาข้าวก่อน ให้แม่หิ้วไปจั่งใด มันนั่นอยากฟ้าว มันนั่นอยากฟ้าว อยากฟ้าวแฮงก็จั่งนี้แหละ เออ นี่แหละ เดี๋ยวก็กวาด เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็เด็ดมาซอยกวาดอยู่เป็นหมู่กัน บ่กวาดมาเป็นหมู่อยู่ ซื้อกินก๋วยเตี๋ยวนำกันอยู่แถวนี้ ส่ำนี้เด้อค่ะ เอฟซีเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ ให้ย่ามาภูผานี่เด้อค่ะเด้อ
คลิปนั้นคลิปนี้
อ๋อ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ อันนี้เพิ่นบ่ค่อยนั่นเลย ยังกดส่ำใดก็บ่หยัง ยังดำเนินการไปเรื่อยๆ อยู่ เอ้า เอ้า คิดก็ได้ปะ